มาทำข้าวผัดอเมริกันหมูยอกินกันดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องจะไม่ครบเนี่ย แต่ว่าผมก็ทำเมนูนี้ให้อร่อยออกมาแบบบ้านๆสไตล์ผมได้นะครับ ขั้นตอนแรกเรามีหมูยออยู่หนึ่งแผ่นนะครับ เราเอามาหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมผักสามสีครับ มีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตามาครับ เป็นแบบแช่แข็งที่ผมชอบซื้อติดตู้เย็นไว้ มาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะครับ จากนั้นทำการผัดผักสามสีก่อนนะครับ นี่ โอ้โห เมนูนี้มีผักด้วยนะครับ มีประโยชน์นะ เมื่อผักเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่หมูยอลงไปนะครับ นี่ใส่หมูยอลงไปและทำการผัดคั่วคลุกเคล้าไปกับกระทะแบบนี้เลยครับ ตัวหมูยอนี้ผมซื้อมาจากบิ๊กซีนะครับ เป็นหมูยอที่ทอดมาสำเร็จแล้วนะ จากนั้นเราจะใส่ข้าวสวยลงไปนะครับ และทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ข้าวสวยของผมนี้เป็นข้าวสวยที่ถูกแช่เย็นมานะครับ อ่า เวลาเอามาผัดเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดเรียงกันสวยงามนะครับ ไม่เละไม่แฉะนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ ตามด้วยซอสพริกนะครับ วันนี้ใช้สองซอสในการทำเลย และใส่ลูกเกดลงไปนะครับ นี่เมนูข้าวผัดอเมริกันเนี่ยจะขาดลูกเกดไม่ได้เลยนะ จากนั้นทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดให้สีของข้าวเนี่ยสวยเสมอกันเลยนะครับ จะบอกว่าใครที่อยากกินเครื่องครบๆนะครับ หาไก่ทอด ไส้กรอกทอด แฮม ไข่ดาวนะครับ แค่นี้ก็ครบเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการผัดข้าวไปเรื่อยๆนะครับ ให้ข้าวเนี่ยมีความแห้งขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะมีความแฉะของซอสที่เราใส่ลงไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็นำมาคว่ำใส่จานแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัดอเมริกันหมูยอของผมนะครับ ถ้ามีเครื่องครบเนี่ยเด็ดมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูได้นะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ